อันนี้นะฮะ จากเชียงใหม่ เอ้ยจากเชียงรายเข้าเชียงใหม่นะฮะนี่ เส้นทางในแบบคนพื้นที่ใช้กันนะฮะ นี่ฮะ เอ่อจุดแบ่งเขตนะฮะ ระหว่างเชียงใหม่กับเชียงรายคนพื้นที่จะใช้เขตสันเขานะฮะเป็นจุดแบ่งเขตกัน อันนี้ก็ลักษณะเส้นทางเนาะ ตอนนี้เราเข้าเขตเชียงใหม่แล้ว ปั่นมา นี่ฮะรถพับ เรามุดได้นะเออ เอาละ นี่นะเส้นทาง เอาละครับโอเค อ่านะฮะตอนนี้เรามาอยู่เส้นทางเดินเท้านะฮะ เส้นนี้เส้นนี้เป็นคนเป็นเส้นที่เฉพาะคนพื้นที่ใช้กันนะ อ่าฮะจากหมู่บ้านข้างเคียงระหว่างเชียงใหม่กับ เชียงรายนะครับนี่ลักษณะเส้นทาง คือรถพอดีคันถ้า มีสวนเราต้องชิดขอบทางด้านขวานี่ฮะนี่ด้านนี้เลย บอกเลยว่าเสียวมาก <laughs> นี่ฮะ แล้วแต่เขาจะให้สัญญากันนะเจอโค้งบุ๊จะกดแต่รอเลยว่าอ่ามีรถมาสวนนะครับนี่ข้างในธรรมชาตินะฮะ ธรรมชาติจริงๆ เป็นเส้นทางแบบคนพื้นที่จริงๆเลยบอกเลยว่า มาเนี่ยมาเจอพี่ตีนี่ไม่ผิดหวังฮะ ถึง ถึงจริงๆชันมากครับ นี่นะฮะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก เส้นนี้อย่างที่บอกครับ เห็นไหมเส้นเราหนึ่งลื่นเลย ตรงนี้ปั่นไม่ได้นะฮะ เพราะว่าทรายล้อเราเล็กเกินไป ตามไปเรื่อยๆอยู่ฮะ